สวัสดีครับ วันนี้ Bombeii wedding นะครับ มาจัดงานบวชที่อำเภอพรานกระต่ายนะครับ วันนี้นาคสององค์นะครับ สิ่งที่ลูกค้าเลือกก็จะมีฉากวางผ้าไตร ฉากปลงผม ชุดนาคสองชุด มาลัยนาคและกรวยนาคนะครับ เซตนี้จะอยู่ที่ 15 ใบเทานะครับ ธีมสีเขียว เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ข้างในก็จะปิดผ้าให้หมดเลยนะครับ ตกแต่งงานผ้าให้สวยงามนะครับ เครื่องบวชร้านเราก็รับทำนะครับ ที่ร้านมีรับแบบครบวงจรเลยนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วยดอกไม้สดให้สวยจึ้งอรึงชึงเจาะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คุมโทนเขียวทองสุดๆไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดเราก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางเล็กน้อย ผลงาน 100% แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูฉากปลงผมกันเลยนะครับ วันนี้บอมจะใช้สีเขียวสว่างหน่อยนะครับ ในการทาสีฉากปลงผม มีเก้าอี้ให้ 2 ตัวนะครับ ในส่วนของดอกไม้นะครับ ก็จะปักคุมโทนเลย แต่อยากได้กิมมิคเล็กๆ ขอเติมสีครีมเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มีมิติอย่างสวยงาม แล้วก็สีดูไม่กลืนและไม่จืดเกินไปครับ ในส่วนของสวนข้างล่างนะครับ เราก็จะปักดอกไม้ประดิษฐ์เข้าไปด้วยนะครับ ทางร้านรับทำดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยนะครับ จะเป็นดอกรัก ฝากผลงานด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ